เป็นแบบอย่างของคนบันเทิงคุณภาพที่ห่างไกลบุหรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินพื้นบ้าน ศิลปินลูกทุ่งที่เป็นแบบอย่างที่ดี อย่างพี่ยิ่งยงยอดบัวงาม พี่อีทวงลางสะออน ตลอดจนผู้จัดละครมากประสบการณ์ พี่หน่องอรุโนชาพานุพันธ์แห่งบอร์ดแคสต์ที่ได้เข้ารับรางวัลศิลปินต้นแบบเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ ที่ทางเครือข่ายวิชาชีพสุขภาพเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่และสสส จัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่แล้ว โดยในส่วนของคนรุ่นใหม่ที่ไม่หันไปข้องเกี่ยวกับมหันตภัยร้ายอย่างบุหรี่นั้น ก็มีทั้งหนุ่มแกงส้มธนทัศน์ สาวทับทิมอัญญาริน หนุ่มเอ็มอรรถพล และสาวใบเตยอาสยาม ที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลศิลปินเพื่อสังคมไทยปลอดบุหรี่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะดีใจดีใจไปเตยได้ครั้งที่สองค่ะปีนี้ปีที่แล้วได้รับแล้วหนึ่งครั้งกับองค์โสมก็ขอบคุณมากค่ะที่ยังเห็นอะไรดีๆในตัวเราบ้างอย่างเช่นเรื่องการไม่สูบบุหรี่อะค่ะก็หนูก็ไม่เคยสูบจริงๆและไม่ไม่เคยคิดที่จะลองและไม่ชอบที่จะสูบด้วย
รู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจมากนะครับกับรางวัลที่ได้รับก็อยากฝากนะครับว่าบุหรี่เนี่ยทำอันตรายกับเราไม่พอนะฮะทำอันตรายกับคนรอบข้างคนที่เรารัก ถ้าอยากจะ อยู่กับคนที่เรารักไปนานๆไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองกับคนที่เรารักเนี่ย เลิกบุหรี่นะครับ